ปลุกพลังสายเลือดจักรพรรดิอสูรกายปีศาจแห่งการทำลายล้างตอนที่ 72 กระทู้สุดฮอตในพันทิปหัวข้อที่ 1 นักสู้อีเหอท้าประลองปรมาจารย์นักสู้ทุกคนที่มหาวิทยาลัยหัวตูเพียงลำพังด้วยตัวคนเดียว 2. อีเหอนักศึกษามหาวิทยาลัยปี 1หัวตู 3. อธิการบดีมหาวิทยาลัยหัวตูได้ประกาศด้วยตัวเองว่าอีเหอจะเป็นตำนานของมหาวิทยาลัยหัวตูคนต่อไป อันดับ 4 อีเหอจากเมืองอันเฉิง 5. สมาคมมังกรฟีนิกซ์ได้ตอบคำถามเกี่ยวกับอีเหอ อันดับ 6 แผนการฟื้นฟูต้าเซีย โอ้โห นี่พวกเราร่วมเป็นสักขีพยานให้กับดาวรุ่งพุ่งแรงที่กำลังพังงาดขึ้นของมหาวิทยาลัยหัวตูไม่สิของมวลมนุษยชาติ <laughs> เขาคืออันดับหนึ่งของเมืองอันเฉิงเขาคืออัจฉริยะของเมืองอันเฉิงของพวกเราพูดตรงๆเลยนะฉันคิดว่าแถวบ้านของฉันคือบ้านนอกตอนนี้ฉันรู้สึกมีความสุขมากจริงๆที่ฉันเป็นคนบอกคนอื่นว่าฉันมาจากเมืองอันเฉิง <laughs> สุดยอดสุดยอดโอ้พระเจ้าฉันรู้มาตั้งแต่แรกแล้วว่าอีเหอเป็นคนที่มีพรสวรรค์สูงเป็นอย่างมากฉันเป็นลุงของอีเหอนักข่าวทั้งหลายถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมมาเลยมาเลยมาถามฉันได้เลยช่อง 8 อมรินทร์ไม้หมด <laughs> แต่ฉันจะเป็นคนบอกข้อมูลเอง <laughs> เอ๊ดูนั่นสิพี่หน่วงมาตอบคอมเมนต์ด้วยพี่หน่วงจะชวนอีเหอไปโหนกระแสหรือเปล่านะ <laughs> สุดยอดไปเลยในสถานการณ์ที่น่าสิวหน้าขวานแบบนี้การปรากฏตัวของอีเหอถือว่าเป็นพรสวรรค์ของประเทศพวกเราจริงๆณโรงเรียนมัธยมอันเฉิงที่ 1อีเหอฉันมองนายไม่ผิดจริงๆด้วยเอาล่ะนักเรียนทั้งหลายทุกคนจะต้องตั้งใจเรียนให้ดีขยันฝึกฝนหมั่นเพียรจะต้องพยายามเป็นอีเหอคนต่อไปให้ได้นะ <laughs> ดูอีเหอเป็นไอดอลไว้ด้วย ยาฮูอีเหอสุดยอดอีเหอสุดยอด ใช่แล้วล่ะสมแล้วที่เป็นคนของนักเรียนอันเฉิงที่หนึ่งของพวกเรามันต้องแบบนี้สิ <laughs> อีเหอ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 ยาฮูอีเหอสุดยอดอีเหอสุดยอด เพราะอะไรกันทำไมอธิการบดีซือจิงหวนถึงต้องออกมาประกาศชัยชนะด้วยตัวเองแบบนี้ นี่มันคือการพลองที่ไม่ได้อยู่ในระบบอะไรทั้งสิ้นมันคือกิจกรรมส่วนตัวของนักเรียนทำไมอธิการบดีถึงต้องมาออกหน้าความสัมพันธ์ระหว่างอี้เหอกับอธิการบดีซือจิงหวนพวกเขาเป็นยังไงกันแน่ นั่นนะสิถ้าจะให้พูดตรงๆอี้เหอต้องมีคนหนุนหลังที่แข็งแกร่งอยู่แน่ๆเลย เนื่องจากการกระทำของซือจิงหวนในครั้งนี้ชื่อของอี้เหอจึงได้เข้าสู่สายตาขององค์กรต่างๆและผู้มีอำนาจอีกนับไม่ถ้วน บางทีนักเรียนคนนี้จะไม่ใช่นักเรียนธรรมดาอย่างที่เห็นก็เป็นได้ในข้อมูลของเขาระบุเอาไว้ว่าเขาเป็นเพียงแค่เด็กกำพร้าที่สูญเสียพ่อแม่ไปนี่นา ประกาศตัวตนของอี้เหอเกี่ยวข้องกับความลับสุดยอดขององค์กรมังกรฟีนิกซ์ ขอให้ทุกฝ่ายทุกเพจทุกกระทู้ทั้งในพันทิป TikTok Facebook YouTube หยุดสร้างกระแสเกี่ยวกับตัวเขาหยุดพูดถึงตัวเขาหยุดวิจารณ์เกี่ยวกับตัวเขาในทันทีมิฉะนั้นองค์กรมังกรฟีนิกซ์ของพวกเราจะใช้มาตรการบีบบังคับขั้นเด็ดขาด ยาฮูสุดยอด สุดยอด สุดยอดไปเลย <laughs> นั่นนะสิ ไอ้พวกสินชน ไอ้พวกสารเลวพวกนั้นทิ้งพวกเราไป ตอนนี้คงจะนั่งน้ำตาเช็ดหัวเข่าอยู่แน่ๆ <laughs> ชมรมเลือดมังกรของพวกเราจะต้องมีชื่อเสียงโด่งดังแน่นอน ว่าแต่ว่าท่านประธานอี้เหอผู้ยิ่งใหญ่ ท่านวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ของพวกเราตอนนี้หายไปไหนแล้วกันล่ะ เขาบอกว่าเขามีเรื่องด่วนที่ต้องไปจัดการ เขารีบออกไปตั้งนานแล้ว ห้องพักหมายเลข 42F/A3 ห้องพักของอี้เหอ นายท่านครับ ยีนทองคำที่ท่านซ่อนเอาไว้ในเมืองอันเฉิน ผมได้ไปรับมันมาแล้วครับ แล้วนายมีวิธีที่จะสามารถเปิดมันได้ไหม ผมมีวิธีที่จะสามารถเปิดมันออกได้ เพราะยังไงซะ ในชีวิตก่อน ผมเองก็เป็นหนึ่งในวิศวกรหลักที่วิจัยโครงการยีนทองคำครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตาม ในขวดนี้มันมีเครื่องส่งสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์อยู่ในตัว เมื่อเปิดออกจะมีสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ติดตามปนเปื้อน และสำนักงานใหญ่พวกเลเซอร์เบิร์ดจะติดตามสัญญาณเพื่อไล่ล่าคนคนนั้น แล้วนายมีวิธีปิดกั้นสัญญาณนั่นไหม มีครับ ตอนนี้ผมได้เริ่มซื้อวัสดุเพื่อสร้างห้องป้องกันที่มีฉนวนปิดกั้นแล้วครับ กว่าจะเสร็จต้องใช้เวลานานแค่ไหนกัน ประมาณครึ่งเดือนครับ แต่การถอดรหัสอันซับซ้อนที่ติดตั้งอยู่ในนั่น มันต้องใช้เวลาอย่างน้อยเวลาครึ่งเดือนเช่นกัน เข้าใจแล้ว เร่งมือหน่อยก็แล้วกันนะ แต่ว่าจำเอาไว้ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความปลอดภัยของนายด้วยเหมือนกัน ทราบแล้วครับ นายท่าน ฉันเพิ่งจะตรวจสอบความทรงจำของด็อกเตอร์บ้านั่น ฉันไม่ได้คาดคิดเลยว่าโพมิทิอุสในตอนนั้นจะมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับอาณาจักรแห่งสวรรค์จริงๆ ในตอนนั้นโพมิทิอุสได้ใช้ทรัพยากรอย่างมหาศาลของพวกเขา ได้บ่มเพาะตัวอ่อนในครรภ์ปีศาจหรือว่าทารกในครรภ์ปีศาจอย่างลับๆสำหรับอาณาจักรแห่งสวรรค์ แต่เมื่อการบ่มเพาะทารกในครรภ์ปีศาจเกือบจะเสร็จสมบูรณ์ พวกโพมิทิอุสกลับหักหลังอาณาจักรแห่งสวรรค์ซะได้ พวกนักวิจัยสติเฟื่องเหล่านั้น พวกมันได้แอบเพิ่มส่วนผสมจำนวนมากในช่วงเวลาอันยาวนาน เข้าไปในทารกในครรภ์ปีศาจก่อนจะฟักตัว ทำให้เมื่อจอมปีศาจต่างมิติตนนั้นจุติลงมา มันจึงอ่อนแอเป็นพิเศษ และในที่สุดโพมิทิอุสก็ประสบความสำเร็จในการจับอสูรต่างมิติตัวเป็นๆตนแรกในประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติ หลังจากนั้นโพมิทิอุสก็ได้ตัดอสูรต่างมิติตนนั้นออกเป็นหลายส่วนตามอวัยวะแต่ละส่วนเพื่อทำการทดลอง เมื่อโพมิทิอุสมีสิ่งมีชีวิตต่างมิติที่มีระดับชีวิตที่เหนือกว่าสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนดาวบูสตาร์มาเป็นวัตถุดิบ โพมิทิอุสก็สามารถก้าวหน้าในสาขาวิทยาศาสตร์ชีวภาพอย่างก้าวหน้า มันเหมือนกับว่าพวกเขากำลังขับรถ F1 และเหยียบคันเร่งอย่างรวดเร็วเพื่อบินไปข้างหน้า สุดท้ายแล้ว พวกเขาก็ได้รับผลการวิจัยมากมายหลายอย่างเกี่ยวกับร่างกายของสัตว์ประหลาดต่างมิตินั่น อย่างเช่น โครงการโปรเจกต์เอเดนที่น่าตกตะลึง ในโครงการนี้พวกนักวิทยาศาสตร์สติฟั่นเฟืองของโพรมีธีอุสตั้งใจจะสร้างเทพเจ้าแห่งโลกมนุษย์ขึ้นมาด้วยน้ำมือของพวกเขาเอง เทพเจ้าแห่งโลกมนุษย์นี้ เทพเจ้าที่ถูกสร้างขึ้นนี้ มันไม่ได้มีไว้เพื่อปกป้องดาวบูสตาร์จากการรุกรานของดินแดนลับ และการจุติของพวกเทพปีศาจต่างมิติเท่านั้น พวกเขายังต้องการยกเลิกระบบรัฐต่างๆ ที่มีอยู่บนดาวบูสตาร์ โดยจะรวมมนุษย์ทั้งหมดเข้าด้วยกัน และให้สมองเทพเจ้า ซึ่งเป็นเทพที่อยู่เหนือองค์กรและกลุ่มอำนาจต่างๆ เป็นผู้จัดสรรทรัพยากรทั้งหมดของดาวบูสตาร์เพื่อจะให้เกิดความยุติธรรมอย่างแท้จริง และสร้างดาวบูสตาร์ให้กลายเป็นสวนเอเดนในตำนาน นอกจากนี้ยังมีโครงการหัวเชื้อ ที่ต้องการเปลี่ยนยีนของมนุษยชาติ เพื่อบรรลุการก้าวกระโดดของเผ่าพันธุ์ นั่นก็คือโครงการต้นแบบของโครงการยีนทองคำเลเซอร์เบิร์ด เรื่องราวของโพรมีธีอุสนั้นซับซ้อนเป็นอย่างมาก และในตอนนั้นฉันเองก็บังเอิญพูดคำว่าการล็อกยีนพันธุกรรม ฉันก็เลยถูกเข้าใจผิดว่ามีความสัมพันธ์กับโพรมีธีอุสไปด้วย ฉันมีลางสังหรณ์ว่าไม่ช้าก็เร็ว ฉันจะต้องเข้าไปมีส่วนร่วมในวังวนเกี่ยวกับโพรมีธีอุสแน่ๆ อย่างไรก็ตาม ฉันมัวแต่ยุ่งอยู่กับการช่วยโอยังเจอ ถึงขนาดที่ฉันยังไม่มีเวลาศึกษาผนึกที่ท่านผู้อาวุโสชิงหลงมอบให้ ตอนนี้ถึงเวลาที่ฉันจะต้องไปฝึกฝนในโลกแห่งความฝันแล้วสิ เอ๊ะ คุ้นๆไหมล่ะ <laughs> นี่มันเหมือนลู่เซิงหรือเปล่านะ ภายในโลกแห่งความฝัน ดูจากสถานการณ์แล้ว ดูท่าที่นี่คงจะผ่านการต่อสู้อันดุเดือดมาเลยแฮะ แต่จากร่องรอยการต่อสู้ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่การฆ่ากันเองของพวกมนุษย์ บนพื้นดินยังมีรอยไหม้จากการเผาอย่างรุนแรง แม้กระทั่งฝนที่หนาวเหน็บนี่ก็ยังไม่สามารถดับมันได้ นอกจากนี้เมื่อดูจากรอยข่วนน่าจะไม่ใช่ฝีมือของมนุษย์เหมือนกัน เฮ้อ ฝนหยุดแล้ว คนจากทวีปตะวันตก พวกเขาใส่ชุดเกราะทั้งหนาแล้วก็หนักแบบนี้ต่อสู้ได้ยังไงกันเนี่ย หนักชะมัด ถอดออกดีกว่า ตอนนี้ในโลกแห่งความฝัน ไม่สิ ถ้าเป็นเรื่องนี้ต้องเรียกว่ามิติพลังยุทธ ที่นี่ฉันไม่สามารถแสดงพลังและความแข็งแกร่งของฉันได้อย่างอิสระ ดังนั้นฉันก็ทำได้เพียงแค่เก็บอาวุธพวกนี้มาใช้ไปก่อนก็แล้วกัน นี่มันก็สักพักแล้ว น่าจะถึงเวลาที่คนที่คล้ายกับ NPC มามอบภารกิจให้ฉันแล้วสินะ อ้าว จะไปแล้วงั้นเหรอ ท่านผู้อาวุโส คุณก็เห็นผมแล้วนี่นาทำไมถึงคิดจะหนีไปอีกล่ะ นี่คุณจะไม่มอบภารกิจให้ผมหน่อยงั้นเหรอ โอ้ไอ้เจ้าเด็กนี่แข็งแกร่งมาก นี่ถึงขนาดดึงรถม้าไว้ได้เลยงั้นเหรอ ฮะ แล้วยังไงกันล่ะ ฉันจะต้องพูดอะไรกับนาย นายมันก็เป็นเพียงแค่โจรเท่านั้นล่ะ เอ๋ โจรเนี่ยนะ หน้าตาแบบนี้เนี่ยนะโจร หน้าตาแบบนี้พระเอกต่างหากล่ะ ท่านผู้อาวุโส จำคนผิดแล้วละมั้ง อย่ามาแกล้งโง่ไปเลยนะ นักสู้ผมสีเขียวอ่อนคนนั้นที่บุกเข้ามาที่นี่ พวกเขาก็ต้องการสืบทอดมรดกของตระกูลของพวกเราไม่ใช่หรอ ไอ้พวกลูกหลานของฉันไม่มีประโยชน์อะไรเลยสักคน ตอนนี้ฉันทำได้เพียงแค่เฝ้ารักษามิติแห่งพลังยุทธนี่เพื่อปกป้องเกียรติยศของตระกูลของฉัน ใครจะไปคิดกันล่ะ หลังจากทะลวงขีดจำกัดแล้ว ไอ้นักสู้ผมสีเขียวนั่นมันก็บุกเข้ามาในมิติแห่งพลังยุทธอย่างรุนแรง มันได้เข้าสู้แบบตรงๆ สู้แบบตรงไปตรงมา คิดจะมาแย่งชิงการสืบทอดมรดกอย่างหน้าด้านๆ แล้วนายกับมันต่างกันยังไง ต่างกันตรงไหน โจร โจร พวกนายก็เป็นโจรนั่นแหละ ท่านผู้อาวุโส ความคับแค้นใจของคุณนะผมไม่สนใจอะไรหรอกนะ แต่ในฐานะที่คุณเป็น NPC คุณควรจะมอบภารกิจให้กับผมหน่อยสิ คุณเองก็มีการมีงานที่ต้องทำนะ จะอู้งานไม่ได้นะ คิดออกแล้ว เอาแบบนี้ก็แล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยไอ้หนู นี่แกทำอะไรอยู่กันเนี่ย ขอโทษด้วยนะครับท่านผู้อาวุโส เพื่อป้องกันไม่ให้คุณที่เป็น NPC ที่เป็นไกด์ที่ไร้ความสามารถหลบหนีไปได้ ผมจำเป็นจะต้องทำลายรถม้านี่ และให้คุณกับผมเดินทางไปพร้อมๆกันในการสำรวจที่นี่ยังไงล่ะ